ครับผมสวัสดีครับผมจาก Catalogspa นะฮะอันนี้วันนี้ก็จะมารีวิวกับตู้อบนะครับตู้อบ ตอนนี้มีสถานการณ์ของ covid 19 นะครับที่กำลังระบาดอยู่ทุกวันนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการอยากจะอบสมุนไพรอบตัว แต่ว่ายังกลัวในส่วนของเรื่องโรคระบาดอยู่ เรามีวิธีแก้ไขนะครับ ก็คือในส่วนของ ตัวนี้เราจะติดตั้งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็คือในกรณีว่า เป็นอุปกรณ์ที่สามารถฆ่าเชื้อโควิดได้นะครับ ก็คือมันจะเป็นใย ละเอียด เขาเรียกว่าเป็นละอองนะครับ เป็นไอหมอกนะครับที่ พ่นออกมานะครับ แล้วก็คือเราจะมีน้ำยาให้ด้วยครับ น้ำยาโควิด อันนี้คือเรามีใบ cer การันตีนะครับใบ cer นะครับจากต่างประเทศการันตีนะฮะว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคได้จริงนะครับ แล้วในส่วนนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปก็คือมันจะเป็นในส่วนของการพ่นหมอกนะครับพ่นไอหมอกเข้าไปในภายในตู้นะครับของการฆ่าเชื้อนะฮะ ครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟนะครับ ไฟที่ว่าจะ เปิดในระบบของตัว หม้อทำความร้อนไอน้ำนะครับ ก็คืออยู่ภายใต้ที่นั่งของเรานะฮะ สองระบบด้วยกันนะครับ ก็คือระบบฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ระบบอบไอน้ำนะครับ กรณีก่อนเราเข้าไปอบเราก็ต้องฆ่าเชื้อภายในตู้ก่อน หรือถ้าเราอยากจะฆ่าเชื้อตัวเราด้วย ภายในตัวเราด้วยแล้วก็เข้าไปอบด้วยกันเลย เปิดประมาณ 1-2 นาทีนะครับ เพื่อในการฆ่าเชื้อให้หมดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มาปิดในส่วนของสวิตช์ตัวฆ่าเชื้อนะครับ พอปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บเราก็มาทำการในส่วนของตัว อบสมุนไพร ได้เลยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิในส่วนนี้เราก็จะมีในตัวเทอร์โมสตัทนะครับ ที่เราจะให้ไปก็คือ จะปรับในอุณหภูมิอยู่ที่ 45-50 องศานะครับ อยู่แค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องไปปรับเกินนะครับ ถ้าปรับเกินก็อุณหภูมิก็จะร้อนมากขึ้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของที่เราใช้ก็คือ 45-50 องศานะครับ ตรงนี้นะครับแล้วส่วนเบรกเกอร์เราจะต้องเปิดเบรกเกอร์ก่อนขั้นแรกนะฮะ อันนี้เราต้องเปิดเบรกเกอร์แล้วเราค่อยมาเปิดสวิตช์นะครับ พอเปิดสวิตช์เสร็จปุ๊บนะครับ ไฟในตู้ก็จะส่องสว่างตัวนี้ก็ปิดไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ปิดไว้ก่อน อันนี้ก็คือไฟส่องสว่างนะครับ อันนี้ดูภายในตู้นะฮะภายในตู้ไฟส่องสว่างมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ภายในตู้จะสว่างนะครับ ค่อนข้างสว่างเลยทีเดียว แต่ถ้าใครไม่อยากให้มันสว่างมาก หรือว่าอยากอยู่เป็นส่วนตัวแล้วก็ปิดไฟก็ได้นะครับ เพื่อปิดไฟปุ๊บเราก็จะปิดแล้ว แล้วก็ในส่วนของฆ่าเชื้อเราก็เปิดสวิตช์ปุ๊บแล้วเราก็ หมุนได้เลยครับ แล้วก็จะมีไอระเหยนะครับ จากไอหมอกนะครับ มันก็จะพ่นออกมา ครับผมอันนี้เราก็จะมาดูระบบฆ่าเชื้อกันนะครับภายในตู้นะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็คือไฟเราเปิดไว้นะครับ ก็คือเพื่อที่จะให้เราเห็น ไอหมอกนะครับ ที่มันพ่นออกมานะครับ ลองดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะปิดสวิตช์ก่อนนะฮะก็คือเปิดปุ๊บนะครับ ในส่วนของการทำไอหมอกนะครับ เราก็จะพ่นออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะมีไอหมอกพ่นออกมานะฮะ นะครับ จะเป็นละอองฝอยๆนะครับ จะไม่แรงมากนะครับ อันนี้มันก็จะออกตามที่เราปรับอุณหภูมิไว้นะครับ ประมาณ 1-2 นาทีนะครับ 1-2 นาทีแล้วเราค่อยปิดสวิตช์นะครับพอปิดสวิตช์ปุ๊บเราก็เปิดระบบของตัว ทำสมุนไพรนะครับ ในการอบสมุนไพรได้เลยนะครับ เปิดปั๊บนะครับแล้วเราก็เข้าไปอบก็ใส่สมุนไพรในหม้อให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวนี้เราก็จะมี control อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในการเขาเรียกว่าเทอร์โมสตัทนะครับในตัวตามการตัดอุณหภูมิภายในตู้นะครับ มันจะตัดโดยอัตโนมัติ เพื่อที่ว่า ความปลอดภัยของลูกค้าจะไม่ร้อนมาก หรือ จะไม่น้อยเกินไปนะครับนี่นะครับ ก็คือสามารถปรับได้เลยนะครับ อบนี่ก็ประมาณ 10-15 นาทีนะครับกรณีอันนี้ก็จะเป็นตู้อบตู้หนึ่งที่เราผลิตขึ้นมาเพื่อตอบสนอง ให้ลูกค้าปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าในสถานการณ์ตอนนี้ทุกคนก็ต้อง รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดครับ เราก็เลยตอบโจทย์ตรงนี้ออกมาเพื่อให้ลูกค้า ได้มีความมั่นใจกับเราว่าเราผลิตเพื่อ รักษาคุณรักษาโลกด้วยครับผมขอบคุณครับ